สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ไม่ว่าใครเวลามีความรักก็ตั้งใจที่จะคบกับคนคนเดียวไปตลอดชีวิตกันอยู่แล้ว แต่บางครั้งบางทีก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจขึ้น คือการมีมือที่สามเข้ามา งานนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับ คุณผู้หญิงหลายๆคนก็แอบปันใจให้คนอื่นถมเถไป ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เหตุผลของผู้หญิงที่แอบไปมีกิ๊ก นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน จะได้รู้กันว่าบรรดาผู้หญิงที่นอกใจแฟน ในใจเขากำลังคิดอะไรอยู่ ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ถูกทำร้ายจิตใจซ้ำๆ การถูกทำร้ายจิตใจหรือในบางรายอาจจะถูกทำร้ายร่างกายเลยก็มี บางทีคนเรามันก็เจ็บจากข้างในบอกใครก็ไม่ได้ แต่ดันมีผู้ชายอีกคนมาให้อ้อมกอดที่อบอุ่น พวกเธอจึงหวั่นไหวปันใจไปโดยง่ายดายนั่นเองครับ ข้อที่สอง เบื่อคนรัก การที่ต้องอยู่กับคนเดิมๆ ใช้ชีวิตประจำแบบเดิมๆ อาจทำให้เธอรู้สึกเบื่อหน่าย เมื่อมีชายใหม่ สนุกกว่า เร้าใจกว่า มันจึงช่วยทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมานั่นเองครับ ข้อที่สาม แฟนไม่อยู่ เวลาที่เธอต้องการใครสักคน บางเวลาที่เธอต้องพบกับปัญหา เธอกลับต้องแบกปัญหานั้นไว้คนเดียว เวลาร้องไห้ หันไปหาใครก็ไม่เจอ เวลาไม่สบายก็ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เธอจึงต้องออกปฏิบัติการหาคนใหม่ที่สนใจเธอมากกว่านี้นั่นเองครับ ข้อที่สี่ คนรักบกพร่องเรื่องบนเตียง เรื่องบนเตียงถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับความรักครับ ผู้ชายบางคนสักแต่จะให้ตัวเองเสร็จความใคร่ฝ่ายเดียว โดยลืมใส่ใจฝ่ายหญิง บางทีเธอไปเจอหนุ่มๆที่เอาใจเรื่องบนเตียงมากกว่า ก็พลันเผลอไผลไปได้นั่นเองครับ ข้อที่ห้า อยากเช็คเรตติ้ง ผู้หญิงบางคนอยากรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญอยู่ตลอดเวลา จึงลองอ่อยชายให้เข้าหาเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองก็เท่านั้นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า เหตุผลของผู้หญิงที่แอบไปมีกิ๊กจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา บางสาเหตุก็เกิดจากปัญหาภายใน เมื่อคุณหนุ่มๆรู้แล้วก็ลองปรับจูนหากไม่อยากเสียเธอไป แต่ถ้าสาเหตุมาจากบุคลิกนิสัยส่วนตัวของเธอละก็ ก็ควรบายบาย ลาจากกันไปได้เลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีปัญหาอะไรก็ควรจะพูดจากันตรงๆ ดีกว่าหนีไปมีเล็กมีน้อย แบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป และพบกันใหม่ สวัสดีครับ